แต่เมื่อกี้เราติดใจมากเลยอ่ะ ท่าอะไรอ่ะ มีเลื่อยด้วย
อ๋อท่าเรือเหรอคะ
กระปิดกระปอยฮะ
เป็นกระปิบกระปอย
กระปิดกระปอย
ต้นฉบับคือน้องปอค่ะ
อ๋อ
น้องปอ อันนบกับพี่หนิมเขาเต้นไว้ใช่
ค่ะ อ๋อ
นี่เราเอามาแบบฉบับย่อไม่ไม่ไม่กล้าไปเทียบขั้นต้นฉบับเขา
ฉบับย่อ อ๋อเหรอคะ
โอ้
ใช่
ขนาดย่อใช่ไหมคะ
ย่อแล้ว
ยอด
ย่อแล้วค่ะ
ย่อแล้วเป็นยังไงคะ โอเคไหม เออ งานอวยก็มา
งานอวยก็มา
เออ
อยากเห็นอีกรอบไหมคะ อยากอ่ะ
โอ้
ขอสักท่อนได้ไหมคะ ขอสักท่อนได้ไหม
เอาไหมเอาไหมเอา
โอเคเอาใจเย็นๆค่ะ อย่าเพิ่งโชว์นะคะ อ๋อ
อ๋อให้เขาติดกระดุมนิดนึง
โอเค
นะเต้นมันเกินกระดุมหลุดเลย
จริงๆวันนี้เต้นได้แรงกว่านี้อีก
หรอ
แต่ชุดไม่อำนวย
หรอคะ
ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าในสามารถเต้นได้ถึงขั้นไหน
อ๋อ
เอาขั้นไหนโชว์สิ
อืม
อืม
เอาเร็ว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 
ไม่เป็นไรมั้ง
เฮ้ย
โอ้ย
เนสเนสต้องทำเต็มที่กับแฟนคลับสิ
แน่เพื่อนกัน กันเองดิ กันเองดิ
<laughs>
อ่า
เริ่มเริ่มเกิดการเถียงกันนิดนึง
ค่ะ
อ่ะพร้อมไหมคะแฟนๆอยากดูอีกรอบหนึ่ง
อะไรเอาฮุกหนึ่งฮุกหนึ่ง
อ่ะร้อง
ฮุกหนึ่งฮุกหนึ่ง
ร้องให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่ไม่เน้นคีย์ค่ะร้องมาเลย โอเคนะอ่ะ
เดี๋ยวหลบก่อนเดี๋ยวหลบก่อน
ได้ค่ะ
เพี้ยนเราไม่ว่าอะไรฮะ
อ่ะ สามสี่
มันกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอย
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ย่อๆนะ
ย่อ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 
ย่อย่อค่ะ
น่ารักไหมคะ โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แหมจิ้นในจอไม่พอจิ้นข้างนอกด้วย
อืม
นี่ แซวแซวแซวแหม
อืม
ถูกใจด้านนี้เลยล่ะค่ะ
ถูกใจมากเลยนะ
เออเออเออ
แหม อ่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้สบายดีนะคะ
สบายดีครับผม
สบายดีค่ะ
สบายดี
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
เหมือนไม่เหมือนเขาจะพูดอะไร
อ๋อ
นะโอเค
หนูหนูหนูเป็นอย่างนี้แหละ เหมือนจะพูดแต่ก็ไม่มีอะไรออกมาอีก
อ๋อโอเค
ใช่ พี่ยังไม่ต้องคาดหวังอะไรกับหนู
อันนี้ อันนี้เราเข้าใจแล้วอันนี้เราเข้าใจแล้วเราเจอเพศพวกเดียวกัน
หนูเป็น ค่ะ อ่า พี่ก็เป็นใช่ไหมคะใช่เป็นเหมือนกัน
อ่าเป็น งงงเป็นคนงงง
งงงนิดนึงอ่า
เออ
แต่ครบแต่ครบได้
งงง
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปทางฝั่งนู้นบ้างดีกว่า
ครับ
อ๋อ
นะคะ ทางโยเกิร์ตเมจิเนี่ยเขาได้คิดเมนูที่บอกว่าเอาโยเกิร์ตนะคะมาเป็นส่วนผสมด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลองชิมหรือยัง
ยัง
โอ้
อ่า
เลย
ยังไม่ได้ลองเลยค่ะ
ถ้างั้นไปชิมด้านนู้นเลยค่ะ
อัน
นะ
นะ
นี้ดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะ
ขอขอ ขอขอแหวกนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ขอโทษค่ะ